ไฟไหม้ไฟไหม้เปิดประตูหน่อยไฟไหม้นักโทษเย่อออกมาจนหลุดออกมาหมดเลยไอ้ลูกกรงอ่ะแผ่นลูกกรงอ่ะความรู้สึกตอนนั้นเหมือนว่าจะโดนไฟคลอกอ่ะเกือบครึ่งชั่วโมงได้เจ้าหน้าที่มาเปิดขังคนวิ่งออกจากประตูเล็กๆประตูเดียวแต่คนเป็นร้อยอ่ะพยายามออกไปที่จุดจุดเดียวมันมีการเหยียบกันต่อจากไฟไหม้มีโรคระบาดอีกตาแดงตอนนั้นแต่ไม่ใช่ตาแดงเล็กๆไงตาแดงที่แบบว่าติดต่อกันแบบว่าไวมากอ่ะจาก 1เป็น2จาก2เป็น10บางทีติดกันทั้งห้องเลยปิดเรือนนอน4ชั้นเนี่ยเป็นที่กักโรคเลยห้ามดูหนังห้ามเยี่ยมญาติห้ามอ่านหนังสือกินอาหารข้างบนไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันเลยอยู่แต่ในห้องขังอ่ะเหมือนโดนขังซอยมีแบบว่าไม่สบายไปอยู่สถานพยาบาลเจอคนตุยแล้วเราอยู่เตียงใกล้ๆกันแล้วเขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ไงแต่เราต้องอยู่กับศพอะอยู่ในหญิงกลางคนเยอะมากทุกอย่างมันต้องแข่งแย่งชิงดีหมดไม่ว่าจะอาบน้ำจะกินมันต้องแข่งกับเวลากฎระเบียบมันเริ่มแบบว่าหนักขึ้นกดดันขึ้นเราทำเรื่องย้ายดีกว่าขอย้ายระบายมาวันแรกแบบว่าชีวิตแบบ
เออ เออ อืม ในนั้น อืม อืม อืม
slow life อะนึกออกไหมแต่การใช้ชีวิตต่างกันอย่างหญิงกลางอะกฎระเบียบเยอะอาบน้ำเนี่ยเขาจะผ้าถุงก็อาบน้ำฝักบัวปกติแต่พอมาหญิงชลอาบน้ำบ่อเราไปถึงปุ๊บเขาเปลือยหมดเลยหญิงชลเนี่ยอยู่ได้ประมาณ4เดือนมีเหตุให้ย้ายคุก
ย้ายจากคุกเก่าไปคุกใหม่
ไปคุกใหม่มาเป็นคุกเก่าของขังชายชลบุรีเราก็จะไปแบบว่าเป็นรุ่นบุกเบิกอะไปแบบกันดารดินแดงอะไรอย่างเงี้ยโรงเลี้ยงแบบร้อนๆไฟไม่มีหญิงชลจะเป็นอะไรที่แบบเด็กรอบเยอะมากได้ยินคำนี้ไหมเด็กนายบางทีนายไม่ต้องออกแรงอะเอาขาใหญ่นี่แหละคุมอยู่ผู้ต้องขังคุมผู้ต้องขังรับย้ายมาก็จะต้องไปเกาะประตูดูแล้ววันนี้มีฟีโน่ตัวใหม่มาหรือเปล่าวะขาใหญ่หน่อยคนนี้กูจองว่ะอะไรอย่างเงี้ยกูจองอย่ามายุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปผู้หญิงตบตีกระชากเยอะกระทืบมีหมดมีลุมมีอะไรก็ถึงเวลาก็ขึ้นซอยกันไปทีนี้มันก็จะมีแบบว่าปล่อยตัวไปมันจะมีพื้นที่ว่างใช่ว่าใครจะเข้ามาได้นะก็ต้องมีการซื้อที่กันพวกแมนพวกทอมจะตัดสั้นกระแทกเนี่ยร้านเสริมสวยเขาจะไม่รับตัดแต่บางทีทอมแมนอ่ะชอบอยากหล่ออยากเท่
โอ้โห อืม อืม อ่า
อยากกระแทกข้างแบบเนี้ยไม่ได้นะก็ต้องแบบว่าลองทรงยาวๆหน่อยก็เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีแอบตัดกันพอมาหญิงชลปุ๊บเจอยอดเนี่ยไก่ยออันยาวๆเซฟเข้าไปตรง
อ่า เฮ้ย
แต่เรื่องนี้นะไม่เคยเล่าเซฟโกบิโกช็อกโกบี้เดียวดายถ้าขังชายเรียกว่าเดียวดาย
เดียวดาย
ย้อนกลับไปหญิงกลางนะมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งตอนนั้นเขาจะหนัก191โลวันที่เขาเข้าเรือนจำด้วยความที่เราบอกว่าเก๋าเกมกันอยากกินขนมไอเดียวดายนี่แหละช็อกโกบี้นี่แหละพี่หญิงเรียกช็อกโกบี้โกบิโก้นั่นแหละจังหวะวันนั้นซวยเซฟเดียวดายเข้าไปวันนั้นเจ้าหน้าที่แบบว่าหยอกไงก็จับขึ้นแล้วขนมมันก็หล่นลงมา
เอาละ เออ เออ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่